ปัญหาขยะมูลฝอยเป็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่ทุกพื้นที่พบเจอ ซึ่งตำบลชุมเห็ดของเราพบปัญหานี้ด้วย เราจะพาไปดูหมู่บ้านนำร่องที่ประสบปัญหาด้านนี้ ซึ่งที่นี่คือหมู่บ้านหนองตาดน้อยตำบลชุมเห็ดว่าเขามีการประสบความสำเร็จในด้านการจัดการขยะตั้งแต่ครัวเรือนว่าเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวขอเชิญผู้ใหญ่แนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันนางสาวรัชนกวงศ์ไพศาลสิริกุลนะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองตราดน้อยหมู่ 10 ตำบลชุมเห็ดค่ะ
ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ค่ะ สาเหตุเกิดจากอะไรคะที่ผู้ใหญ่ถึงได้มาทำชุมชนปลอดขยะขึ้นในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ สาเหตุที่ได้มาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือชุมชนของเรานะคะ เป็นชุมชนที่แออัดนะคะ ดังนั้นการที่จะนำขยะมาทิ้งก็คือจะต้องมาทิ้งลงถัง ถังก็จะตั้งอยู่หน้าบ้านของคนคนนั้นนะคะ แล้วก็พอมาทิ้งเสร็จ ทำให้เกิดขยะเน่าเหม็นในถังนะคะ ก็เลยมีการพูดคุยกับคณะกรรมการหมู่บ้าน แล้วก็ชุมชนว่าเราจะทำยังไง ก็คืออันดับแรกนะคะ ก็มีคนเสนอว่าให้เอาถังขยะออกคืนเทศบาลไปเลย เพราะว่ามันจะได้แก้ปัญหาว่าจะได้ไม่ต้องมีขยะมาทิ้งหน้าบ้านของใครอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือทำมาตั้งแต่ ปี 2561 นะคะ ก็เริ่มทำมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ การจัดการขยะชุมชนนะคะ เราก็จะให้แต่ละครัวเรือนนะคะ มีการทำที่คัดแยกขยะนะคะ
ค่ะ
หลักๆนะคะ ขยะที่เราคัดแยกนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 ประเภทนะคะ
ค่ะ
ก็คือพวกขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล แล้วก็ขยะอันตรายนะคะ ซึ่งขยะอันตรายเนี่ยเราจะมีจุดศูนย์รวมทิ้งเป็นจุดนะคะ เพราะว่ามันจะไม่เยอะ มันจะไม่มีปัญหาเรื่องขยะอันตรายนะคะ ซึ่งปัญหาที่เราพบในชุมชนนะคะ ก่อนที่เราจะมา ทำกิจกรรมหรือโครงการนี้ขึ้นมานะคะ ก็คือปัญหาขยะอินทรีย์นะคะ แล้วก็ไปขยะรีไซเคิลนะคะ คืออินทรีย์เราก็อาจจะว่าใครที่เลี้ยงเป็ด ให้นำไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ถ้าใครไม่มีเป็ดไม่มีไก่เลี้ยงใช่ไหมคะ ก็จะทำเป็นปุ๋ยนะคะ แล้วก็ขยะรีไซเคิลเราก็จะใช้หลัก
ค่ะ
3R นะคะ ในการลดขยะนะคะ ซึ่ง 3R หลัก 3R ของเรานะคะ ก็คือมีการลดการใช้ถุงพลาสติกนะคะ โดยการเอาตะกร้านะคะ มาใช้แทนถุงพลาสติกในการไปจ่ายตลาดในชุมชนนะคะไม่ให้ใส่ถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าชุมชนของเรานะคะ ก็จะมีกลุ่มทอผ้านะคะ ที่ดำเนินการมาตั้งแต่พ.ศ. 2551 นะคะ เมื่อก่อนเศษผ้าเราไม่รู้จักแปรรูปนะคะ เราก็จะทิ้งนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นก็นำมาแปรรูปตรงนี้นะคะทำมาเป็นกระเป๋าผ้า แล้วก็เศษผ้าก็ทำมาเป็นว่าวนะคะ เพราะว่าว่าวก็เราจะมีปราชญ์ในชุมชนนะคะ
ค่ะ
ที่ท่านจะเก่งเรื่องการทำว่าวนะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเยาวชนนะคะ โดยนำผ้าเศษผ้าจากกลุ่มทอผ้าไหมของเรานี่แหละค่ะไปประดิษฐ์เป็นว่าวนะคะ เป็นของฝากเป็นที่ของที่ระลึกได้นะคะ
ค่ะ
แล้วอย่างขั้วขวดรีไซเคิลอย่างนี้นะคะ เราก็จะมีการทำเป็น โคมไฟนะคะ ซึ่งใช้ได้จริงนะคะ สวยงามมากเป็นรูปปลารูปอะไรสวยงาม เป็นรูปดอกไม้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฝีมือของ ผู้พิการในชุมชนของเรานะคะ ที่เป็นอาชีพเสริมให้ชุมชนค่ะ
ค่ะ ในการดำเนินจัดกิจกรรมขยะที่ต้นทางระดับครัวเรือน คนในชุมชนนี้มีการให้ความร่วมมือมากน้อยเพียงใดคะ
ค่ะคนในชุมชนนะคะก็ให้ความร่วมมือ 100% นะคะ แต่ว่าก็คืออาจจะไม่ครบทั้ง 4 ประเภทนะคะ แต่ที่เน้นๆคือ 3 ประเภทนี้ครบทุกหลังคาเรือนนะคะ เพราะว่าขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล ขยะอันตรายเนี่ยทุกครัวเรือนจะให้ความร่วมมือ 100% นะคะ
และการดำเนินการติดตามประเมินผลแต่ละหลังคาเรือนล่ะคะ
ค่ะ ค่ะก็จะมีการประกวดนะคะ โดยจะให้คณะกรรมการหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ผู้ช่วย แล้วก็อสมนะคะ เป็นคนติดตามนะคะ จะเดินดูแต่ละหลังคาเรือนนะคะ ว่ามีการคัดแยกขยะจริงไหม แล้วเราก็จะมาเมินแล้วก็มาให้รางวัลนะคะ ว่าใครที่ทำสะอาดแล้วก็ทำได้ดีที่สุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในชุมชนของเรานะคะ
ทางผู้ใหญ่ได้มีการกำหนดตัวแทนในการดูแลหรือว่าในการจัดกิจกรรมขยะลดการใช้ขยะในครั้งนี้ในหมู่บ้านไหมคะ
มีค่ะ ก็การจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ เราก็จะเริ่มต้นจากผู้ใหญ่ใช่ไหมคะเป็นที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รองลงมาก็ผู้ช่วยนะคะ แล้วก็ต่อมาก็ประธานคุ้มนะคะ เพราะว่าชุมชนของเราจะจัดเป็นคุ้มนะคะ
ค่ะ
ให้ประธานแต่ละคุ้มดูแลย่อยลงไปอีกนะคะ ประธานแต่ละคุ้มก็จะไปดูคุมดูแลเป็นครัวเรือนแยกย่อยลงไปอีกนะคะ อันนี้ก็คือตามไล่ลงมาตามลำดับนะคะ
ค่ะ ในชุมชนมีการส่งเสริมให้ความรู้หรือว่าประชาสัมพันธ์ให้กับคนในชุมชนบ้างไหมคะ
มีค่ะทุกเช้านะคะ ทางผู้ใหญ่นะคะ ก็จะประชาสัมพันธ์นะคะ ว่าตื่นเช้าแล้วนะ ผู้ใหญ่ก็จะเปิดเพลงนะคะ เพลงจบ2เพลงก็คือพอเพลงเริ่มนะคะ ทุกคนต้องจับไม้กวาดนะคะ
ค่ะ
ถ้าจบ2เพลงนี้ก็คือผู้ใหญ่ก็จะบอกว่าอ้าวจบ2เพลงแล้วนะคะ การทำความสะอาดหน้าบ้านเราสิ้นสุดแล้วนะคะ ทุกเช้าก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันของหมู่บ้านค่ะ
ค่ะแล้วในหมู่บ้านของเรามีการทำกฎระเบียบข้อตกลงของหมู่บ้านของเราบ้างไหมคะ
ก็มีนะคะ ข้อตกลงของเราก็คือต้องให้มีการคัดแยกขยะ ถ้าใครไม่คัดแยกขยะนะคะ วันที่เทศบาลจะมาเก็บใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะมีหน่วยตรวจสอบนะคะ ต้องไปดูที่กองขยะนะคะ แล้วก็จะชี้ว่าขยะอันนี้ของบ้านใคร
ค่ะ ค่ะ
<laughs> พอรู้ว่าของบ้านใครนะคะหนึ่งคุณจะต้องอับอาย <laughs> โดยการ
ค่ะ
ถ่ายลง ไลน์ในหมู่บ้านเพราะว่าหมู่บ้านของเราจะเป็นมีไลน์กลุ่มนะคะชื่อว่าหนองตาดสัมพันธ์นะคะถ้างั้นถ้าคุณไม่คัดแยกขยะนะคะคนทั้งหมู่บ้านจะรับรู้หมดว่าคุณไม่ทำตามนโยบายของหมู่บ้านนะคะก็จะเป็นการที่แบบว่าลงโทษโดยทางอ้อมนะคะให้ชุมชนเป็นคนลงโทษค่ะ
ค่ะ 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 ในชุมชนของเรานะคะ มีการกำหนดสร้างแหล่งเรียนรู้ต้นแบบตัวอย่างเพื่อให้ข้างนอกเข้ามาศึกษาดูงานในหมู่บ้านเราไหมคะ
มีค่ะอย่างครัวเรือนของนางสมยงลุนพงศ์นะคะอันนี้จะเป็นครัวเรือนต้นแบบนะคะในการแบบว่านำ ขยะรีไซเคิลมาประดิษฐ์เป็นของใช้ที่นำกลับมาใช้ใหม่อย่างเช่นยางรถยนต์อย่างนี้นะคะเขาก็จะนำมาทำเป็น
ค่ะ
ชิงช้าให้ลูกเขาเล่นอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีการปลูกผักปลูกอะไรในครัวเรือนอย่างนี้ค่ะบ้านนางสมยงลุนพงศ์นะคะก็จะได้มีทาง
ค่ะ
ภายนอกนะคะ
ค่ะ
อย่าง เกษตรนะคะเกษตรก็ได้เข้ามาเยี่ยมชมค่ะเพื่อเป็นครัวเรือนต้นแบบอยู่ค่ะ การคัดแยกขยะนะคะเป็นจุดเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชุมชนหลายอย่างนะคะก็คืออย่างเช่นอันนี้นะคะ เมื่อก่อน จะใช้ถุงพลาสติกนะคะเวลาไปจ่ายตลาดในชุมชนใช่ไหมคะแต่พอหลังจากมีโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็มีการทำตะกร้าสานไว้เองนะคะในการไปซื้อของในร้านค้าในชุมชนนะคะก็คือนี่ก็เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ
และในชุมชนมีการขยายเครือข่ายเกิดขึ้นไหมคะ
มีค่ะเครือข่ายของเราก็จะเข้าสู่โรงเรียนแล้วก็วัดนะคะจากโรงเรียนเราก็จะขอความร่วมมือนะคะจากคณะครูนะคะแล้วก็เด็กๆในโรงเรียนนะคะเยาวชนของเราขอให้มาเป็นจิตอาสานะคะจิตอาสาในที่นี้เราก็จะหมายถึงว่าให้ช่วยกันดูเพื่อนนะคะว่ามีการทิ้งขยะถูกที่ไหมถ้าใครทิ้งขยะไม่ถูกที่หรือยังไงให้รายงานมานะคะเราก็จะมีรางวัลให้สำหรับเด็กที่รายงานนะคะคือมันก็ทำให้เด็กต่างคนต่างแบบว่า ดูแลซึ่งกันและกันว่าใครทิ้งไม่ถูกที่จะได้มา รายงานทางผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็จะมีรางวัลให้อะไรอย่างนี้ค่ะเป็นจุดที่จะดึงเยาวชนเข้ามานะคะแล้วก็วัดนะคะวัดเราก็ขอความร่วมมือนะคะว่าเวลามีกิจกรรมมีงานประเพณีอะไรต่างๆมีโรงทานโรงอะไรอย่างนี้นะคะเราก็ยกเว้นนะคะห้ามเอาโฟมนะคะให้ใช้ถ้วยจานที่วัดเพราะว่าจานถ้วยที่วัดมันเยอะใช่ไหมคะให้เราล้างเอาอย่างนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นการดึงมาให้มีส่วนร่วมแล้วก็เมื่อก่อนที่วัดก็จะมีใบไม้เยอะใช่ไหมคะกวาดเสร็จก็เผาเราก็ได้ไปทำ ที่เก็บใบไม้นะคะเพื่อเป็นธนาคารใบไม้นะคะ
และมีหน่วยงานไหนบ้างคะที่เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นคะ
มีค่ะก็มีพี่เลี้ยงนะคะพี่เลี้ยงก็คือทางเทศบาลเมืองชุมเห็ดนะคะก็เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงโดยมีการอบรมมีการมาคัดแยกขยะให้ดูว่าขยะไหนเป็นยังไงนะคะเพื่อมาให้ความรู้ให้กับชุมชนเพิ่มขึ้นนะคะ
ในเรื่องของนโยบายของเทศบาลเมืองชุมเห็ดนั้นเราได้ตระหนักและให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งขยะล้นเมืองสำหรับในการคัดแยกขยะของชุมชนนั้นเราได้ดำเนินการโครงการธนาคารขยะ และเราได้รณรงค์ประชาสัมพันธ์ในทุกหมู่ เพื่อที่จะ ให้พี่น้องเราได้ช่วยกันคัดแยกและ นำมาขายให้กับทางเทศบาล ทางเทศบาลก็จะได้รับซื้อขยะ เพื่อที่จะให้พี่น้องได้ดำเนินการตามโครงการธนาคารขยะรีไซเคิลซึ่งสามารถนำขยะมาแลกเป็นเงินเพื่อสำหรับดูแลเรื่องสวัสดิการให้กับพี่น้องในชุมชนของเราเชื่อว่าในอนาคตขยะนั้นจะลดลงปริมาณลงจากการคัดแยกของพี่น้องประชาชนในชุมชนของเราที่เราได้ดำเนินการและร่วมโครงการไม่ว่าจะเป็นบ้านหนองตราดน้อยหมู่ที่ 10 ที่เป็น หมู่บ้านต้นแบบในการคัดแยกขยะและอีกหลายๆหมู่บ้านก็กำลังขับเคลื่อนดำเนินการตามโครงการธนาคารขยะของเรา
มีหน่วยงานภาคส่วนอื่นๆไหมคะเข้ามามีส่วนร่วมในชุมชนของเราค่ะ
มีค่ะที่เห็นได้ชัดเจนนะคะก็คือจะเป็นนักศึกษาจากมหาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ของเรานะคะก็จะเข้ามาเก็บข้อมูลมาทำงานวิจัยมาทำอะไรตามที่อาจารย์เขาสั่งนะคะว่าหมู่บ้านนี้มีการคัดแยกขยะครัวเรือนไหมค่ะอันนี้ก็จะมีน้องๆจากมหาลัยราชภัฏนะคะแล้วก็มีน้องๆจากโรงเรียนนะคะมัธยมนะคะตำบลบ้านพระครูค่ะ
ค่ะ
ที่เด็กที่นี่เขาก็ไปต่อที่นั่นใช่ไหมคะเขาก็จะมีเพื่อนเขาจะชักชวนมาว่าหมู่บ้านนี้นะหมู่บ้านที่เราอยู่นะมีการคัดแยกขยะนะเราไปดูงานหรือเราไปทำรายงานส่งอาจารย์ได้นะซึ่งอันนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ให้เด็กๆนะคะให้นักศึกษามหาลัยราชภัฏด้วยค่ะ
ค่ะ การจัดกิจกรรมสิ่งแวดล้อมในครั้งนี้นะคะมีการควบคู่กับการจัดกิจกรรมการลดขยะมีการดำเนินกิจกรรมยังไงบ้างคะ
ค่ะกิจกรรมแรกนะคะก็เป็นกิจกรรมทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลนะคะ เราจะทำทุกปีนะคะปีหนึ่งครั้งนะคะในการทำผ้าป่าเราก็จะให้ทางแต่ละครัวเรือนนะคะนำขยะรีไซเคิลนะคะมารวบรวมไว้ที่บ้านผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะ
เราก็จะนำขยะรีไซเคิลอันนี้ไปขายนะคะแต่พอไปขายเสร็จเราได้เงินมาอันนี้ก็จะเป็นเงินที่ใช้สำหรับไว้กองกลางนะคะเราจะเข้าบัญชีกองกลางกองทุนหมู่บ้านนะคะเอาไว้ใช้จ่ายนะคะแล้วก็นอกจากที่ผ้าป่าที่เราขายแล้วก็จะมีการมอบทุนให้กับนักเรียนนะคะนักเรียนโรงเรียนในหมู่บ้านของเรานี่แหละค่ะเป็นทุนการศึกษานะคะสำหรับเด็กนักเรียนที่ยากจนแต่เรียนดีแล้วก็นักเรียนที่ทำความดีนะคะนักเรียนที่ทำจิตอาสาช่วยเหลือในการ
ค่ะ
ดูแลเรื่องขยะดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมให้กับชุมชนเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นที่เราได้จากโครงการขยะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ผู้ใหญ่ได้มีการจัดการขยะโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไรคะ
ค่ะก็คือเศรษฐกิจปรัชญาพอเพียงนี่นะคะก็คือการนำขยะ
ค่ะ
ที่เป็นขยะอินทรีย์ค่ะพวกใบไม้พวกอะไรนะคะนำกลับมาทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะปุ๋ยหมักในการที่จะกระจายให้กับชุมชนไว้ปลูกผักนะคะถ้างั้นทุกครัวเรือนนะคะก็เป็นอาชีพเกษตรกรใช่ไหมคะทุกคนก็มีการทำนาเป็นอาชีพเสริมหลักใช่ไหมคะดังนั้นในชุมชนก็เลยจะต้องใช้ปุ๋ยนะคะปุ๋ยที่เราทำการหมักจากเศษขยะอินทรีย์เศษใบไม้ที่เราจะไม่เผานะคะอันนี้นำกลับมาใช้ในการใช้ในการปลูกผักปลูกพืชไว้กินนะคะในช่วงฤดูที่หลังจากเก็บเกี่ยวทำนานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นะคะความยั่งยืนของเรานะคะเราก็จะดึงเยาวชนนี่แหละค่ะ ดึงเยาวชนเข้ามาร่วมให้ได้เยอะทุกคนนะคะ
ค่ะ
เราจะสอนให้ตั้งแต่เด็กๆค่ะที่เริ่ม3 ขวบ 4 ขวบนะคะ
ค่ะ
ที่เขาซื้อขนมอะไรมาทานอย่างนี้นะคะเราก็จะสอนให้เขาคัดแยกขยะอันนี้เราจะเริ่มสอนตั้งแต่เด็กๆขึ้นมาเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้เพื่อความยั่งยืนว่าถ้าเด็กทำต่อไปเราก็จะได้ไม่ลำบากเพราะสอนคนใหญ่บางทีก็ลำบากนะคะลำบากกว่าสอนเด็กเด็กจะสอนง่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ กิจกรรมทั้งหมดที่ผู้ใหญ่ได้ทำและคนในชุมชนให้ความร่วมมือทั้งหมดเกิดเป็นรูปธรรมอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็เกิดเป็นรูปธรรมคือเห็นชัดเลยนะคะเมื่อก่อนนะคะทางเทศบาลจะเข้ามาเก็บขยะในชุมชนเรานะคะ
ค่ะ
อาทิตย์ละ2 ครั้งใช่ไหมคะหลังจากที่เราได้มีโครงการคัดแยกขยะ
ค่ะ
ขยะลดลงนะคะจากเมื่อก่อนจาก2 วันมาเก็บแค่วันเดียวนะคะแล้วก็ทำให้เกิดกลุ่มอาชีพต่างๆจากขยะได้นะคะ
ค่ะ
ทำให้ขยะเหมือนว่าขยะไม่มีคุณค่าแต่ว่าทุกวันนี้ในชุมชนของเราขยะมีคุณค่านะคะก็ทำให้เกิดอาชีพที่ตามมานะคะก็คือทางกลุ่มนะคะมีกลุ่มทำขนมขายมีกลุ่มแปรรูปนะคะ
ค่ะ
จากขยะรีไซเคิล มีกลุ่มทำสานตะกร้านะคะขายนะคะให้กับชุมชนที่จะใช้ไปจ่ายตลาดนะคะ
ค่ะ
ทำให้เกิดอาชีพหลากหลายนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้คิดนะคะทำให้โครงการคัดแยกขยะเกิดขึ้นมานะคะเพราะว่าทำให้เกิดหลากหลายอาชีพนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ